สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะประจำวันพุธนะคะก็เจอกับรายการตีฆ้องร้องป่าวได้ทุกวันเลยตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเที่ยงเลยนะคะวันนี้เป็นวันพุธค่ะอาจารย์วีรศักดิ์อนุสนธิวงศ์นายกสมาคมบริหารงานบุคคลนะคะพร้อมที่จะไขข้อข้องใจด้านกฎหมายให้ท่านผู้ชมทุกคนถ้าใครมีปัญหาข้อข้องใจสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็ตอนนี้นะคะเรียกว่าใกล้สิ้นเดือนเต็มทีแล้วนะคะวันนี้วันที่
ครับ
สิบห้า เมษายนแล้ว
ครับ
อีกนิดเดียวนะคะสิ้นเดือนก็จะเป็นวันที่ผู้ประกอบการจะต้องจ่ายเงินสามร้อยบาทให้กับแรงงานต่างๆแล้วนะคะ
ครับครับ
เรามาดูเรื่องของกฎหมายว่าด้วยเรื่องของการคุ้มครองแรงงานกันนะคะ
ครับพวกกฎหมายแรงงานครับผมครับ
ใช่ว่ามีอะไรบ้างเพราะตอนนี้เนี่ยคนที่เข้ามาค้าแรงงานในประเทศไทยเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นต่างด้าวเองหรือว่าแรงงานสตรีแรงงานเด็กเองตรงนี้ตามกฎหมายแล้วมีการคุ้มครองเรื่องแรงงานยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับคือคือผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
กฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับคือกฎหมายเนี่ยคุ้มครองทั้งแรงงานไทย
ค่ะ
และแรงงานแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย
อืม ค่ะ
อย่าไป treat เขาเหมือน เอ่อ second class หรือคนอีกชั้นหนึ่งนะว่าคือบุคคลเหล่านี้เขาก็ได้รับสิทธิคุ้มครองตามกฎหมายว่าด้วยคุ้มครองแรงงานเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามาพูดก่อนเดี๋ยวเราจะมาพูดในประเด็น hot issue ตอนนี้กันนะคือในเรื่อง
อืม
สามร้อย บาท
อืมค่ะ
ซึ่งเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ต้นเดือนนี้คือตั้งแต่วันที่เดือนวันที่หนึ่งเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ย ผู้ประกอบกิจการโรงงานต่างๆเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องให้เงิน ค่าแรงรายวันในอัตราวันละสามร้อย
อืม ค่ะ
นะครับส่วนอัตรา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยได้ตอนนี้เนี่ยมติคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการเลื่อน
อืม ออกมาแล้วอืม
เลื่อนไปก่อนอีกประมาณสองปี
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าการปรับค่าแรงสามร้อยบาทนั้นก็มีผลกระทบ
ค่ะ อืม
กับผู้ประกอบการเช่นกันแต่ถึงอย่างไรก็ตามคือโดยหลักแล้วเนี่ยผมเชื่อว่านโยบายออกมาคือเป็นนโยบายที่ดีนะฮะนโยบายที่พยายามที่ปรับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือ
อืม
ชีวิตความเป็นอยู่ของ
ค่ะ
คนใช้แรงงานเพราะ
อืมก็คือปรับราคาเพิ่มขึ้นก็จะทำให้ชีวิตเขามีคุณภาพยิ่งขึ้นอืม
ครับ ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นแต่ปัญหาสิ่งที่น่าห่วง
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือ ค่าครองชีพมันก็สูงขึ้น
ใช่นะ
เพราะโดยส่วนใหญ่ค่าครองชีพมันไปไกล
ค่ะ ไปไกลแล้วกว่าเงินเดือนขั้นต่ำของเขา
กว่าที่เงินขั้นต่ำกำลังจะปรับขึ้น
ค่ะ
และตอนนี้คือสิ่งที่เราห่วงตามมาก็คือหลังจากรัฐบาลได้มีการปรับขยายระยะเวลาในการ ขึ้น
อืม
เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ต้องอธิบายให้ทราบตรงนี้ก่อนว่า
อืม
สามร้อยบาทเนี่ยกฎหมายบังคับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นเรื่องของรัฐบาลเขานำร่องและขอความร่วมมือ
อืม ค่ะก็คือไม่ได้มีการกำหนดอะไรแต่ถ้าเป็นแรงงานอันนี้
ไม่ได้มีการบังคับ แต่ถ้าเป็น
รัฐบาลบังคับ
ครับพูดง่ายๆว่าแรงงานจะมีอยู่สองประเภทคือพวก
อืม ค่ะ
รับรายวัน
อืม
กับพวกรับเป็นเงินเดือน
กับรายเดือนอืมค่ะ
พวกรับรายวันเนี่ยกฎหมายเขาบอกเลยว่ากฎหมายคุ้มครองพวกนี้
อืม
คนไหนไม่ได้ทำงานวันไหนก็ไม่ได้รับเงินรายวันวันนั้น
อืมเพราะว่าเป็นรายวัน
เป็นรายวันส่วนพนักงานเงินเดือนก็จะได้รับ
ค่ะ
เป็นเดือนไป
อืม
แต่นี่คือผมพูดถึงพนักงานบางคนที่ได้เงินเดือนไม่ถึง เก้าพัน บาทนะฮะตรงนี้นายจ้างผมฝากไว้นิดนึงนายจ้างก็คงจะจะต้องปรับ
ค่ะ อืม
เงินตรงนี้
ค่ะ
ให้กับลูกจ้างจะไปคิดแบบพนักงานรายวันไม่ได้เห็นว่าบางบริษัททำงานเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์
อืม ค่ะ
จ่ายเพียงแค่ยี่สิบวัน
อืม
จ่ายแค่ หกพัน เขาบอกเขาจ่ายวันละสามร้อยแล้วไง
ค่ะ อืมไม่ได้
จะต่างกันนะครับพนักงานรายวันคือเขามาทำวันไหนได้วันนั้นแต่ถ้าพนักงานกินเงินเดือนเดือนเนี่ยถือว่าคุณจ่ายในวันที่
ค่ะ อืม
เสาร์อาทิตย์ให้เขาด้วยแปลว่าถ้าพนักงานกินเงินเดือนท่านก็จะต้องจ่ายให้เขาในอัตราเดือนละ
อืมค่ะ
เก้าพัน บาท
ค่ะ อืม
คืออย่าอย่าไปเข้าใจว่าพยายามจะหาช่องทางหรือ
ค่ะ
หนทางในการที่จะหลบหลบเลี่ยง
อืม ไปหลบเลี่ยงอืม
เพราะไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหาการฟ้องร้องตามมานะครับแล้วตอนนี้สิ่งที่ผมได้รับคำถามอยู่เป็นประจำตอนนี้ก็คือหนึ่งเขาพยายามที่จะรอในผลของคำวินิจฉัยของศาลปกครองชี้ขาดมาว่ามติของคณะกรรมการค่าจ้างที่ปรับขึ้นเป็นสามร้อยบาทหรือเพิ่มเป็น
ค่ะ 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 อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศตรงนี้เนี่ย
อืมค่ะ
จะสามารถมีผลใช้บังคับได้ไหมเพราะถ้าเกิดว่าคำพิพากษาศาลปกครองได้มีคำสั่งยกมาแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องจ่าย
ค่ะ อื
ผมนำเรียนนี้เลยครับอย่าไปรอตรงนั้นจ่ายไปก่อนเถอะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วศาลปกครองท่านก็คงจะต้องมีคำวินิจฉัย
ม ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ได้ชี้นำท่านแต่คือ
อืม
มันเป็นกฎหมายฮะซึ่งออกมาแล้วดังนั้นศาลปกครองท่านก็ต้องวินิจฉัยภายใต้กรอบของกฎหมายอยู่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะมีผู้ประกอบการไม่น้อยไม่น้อยนะเป็นร้อยโรงงานที่มาถามผมเพราะเขาอยากจะ
อืม ค่ะ
มีการฟ้องร้องเรื่องนี้กันอยู่แล้วก็จะไม่ขอจ่ายสามร้อยจนกว่าศาลปกครองชี้ขาด
อืม ค่ะ
การกว่าศาลปกครองชี้ขาดก็จะใช้เวลาเป็นปี
อืม คือจะไปรอไม่ได้
ถ้าไปรอท่านจะโดนทั้งการดำเนินคดี
ค่ะ อืม
อาญาโดย ทางเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงาน
ค่ะ
ถ้าท่านถ้าท่านจะโดนทั้งเบี้ยปรับเงินเพิ่มผมบอกว่าสุดท้ายแล้วท่านโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง
อืม ยังไงก็ต้องจ่าย
เพราะสามร้อยเนี่ยยังไงท่านก็ต้องจ่ายแต่หมื่นห้าเป็นดุลพินิจของผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะผม
มันไม่ต่างกันอืมค่ะ
ผมนำเรียนเนี้ยพอคุณเพิ่มต้นทุนสุดท้ายต้นทุนนี้ก็ถูกผลักภาระไปให้กับผู้บริโภคอยู่ดี
ค่ะ อืม
คุณปุ้ยสังเกตว่าแต่ก่อนเราทานข้าวสามสิบบาทก็ก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะคะจานหนึ่งสี่สิบห้าสิบ
สี่สิบสี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วก็
ค่ะขนาดร้านธรรมดานะคะ
ถูกต้องครับนั่นคือสิ่งของต่างๆเหล่านี้สุดท้ายก็ผลักภาระให้กับ
อืม ผู้บริโภค
ผู้บริโภคอยู่ดีแล้วสิ่งหนึ่งผมเพิ่งอ่านหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเมื่อประมาณสัก
อืม ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเองเพิ่งออกเช้าวันนี้เนี่ย
อืม อืม
รัฐบาลเขาได้มีออกมาตรการอันนี้คือแจ้งสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้ทราบนะว่า
ค่ะ
ตอนนี้รัฐบาลเขาก็ได้มีผมไม่ได้เชียร์รัฐบาลต้องออกตัวอย่างนี้กันแต่ผมเพิ่งอ่านเห็นไม่ใช่เพราะรัฐบาลเขาเข้าใจแล้วว่าการปรับจริงๆแล้วถ้าถามด้วยความเห็นส่วนตัวเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่เห็นด้วยกับการปรับสามร้อยบาทแบบ ฉุกละหกควรจะค่อยปรับค่อยเป็นค่อยๆไปแล้วค่อยมีการพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม ค่ะ อืม
พูดง่ายๆจ่ายผมเชื่อว่าผู้ประกอบการเขายินดีที่จ่าย
ค่ะ
ถ้า ผลการทำงานนั้น มันตอบสนองและตรง กับแรงค่าแรงที่เขาจ่ายไปแต่ถ้าเกิดว่าให้เขาจ่ายค่าแรง
ค่ะ
ที่ต่ำ
อืม
นะครับ พนักงานก็ไม่มีกำลังใจในการทำงานแต่ถ้าเขาจ่ายสูง
อืมค่ะ
จนถึงขั้นเขาไม่สามารถประกอบกิจการได้สุดท้ายเขาปิดตัวอยู่ดีฮะ
อืม อืมแต่ว่ามีหลายคนนะคะก็ตั้งข้อสังเกตว่าพอปรับมาสามร้อยแล้วเนี่ยมันทำให้ต้นทุน
สูงขึ้น
มันสูงเกินไปหรือเปล่าแล้วอาจจะทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันต้องล้มลงแบบนี้ค่ะ
คือคือผมนำเรียนอย่างเงี้ยล้มแน่ฮะ
อืม อืมค่ะ
เพราะล้มแน่เพราะว่า เอส เอ็ม อี ถ้าถ้าไม่มี ความพร้อมในการปรับตัวเนี่ย เอส เอ็มอี
ค่ะ
หลายๆรายก็สุดท้ายก็จะต้องถึงขั้นปิดตัวอย่างที่ผมได้เคยเรียนไปแล้วว่า
อืม ค่ะ
ปลายเดือนนี้ท่านจะได้เห็น เอส เอ็ม อี อีกหลายๆรายที่อาจจะต้องถึงขั้นปิดตัวลง
อืม อืมเพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้น
ต้นทุนสูงขึ้นเขาไม่สามารถแบกรับภาระตรงนั้นได้
ค่ะ ภาระได้นะคะ
ตอนนี้รัฐบาลเขาก็ได้พยายามที่จะเยียวยาแก้ไขนะฮะ ในการที่จะหนึ่ง
อืม
ค่าแรงที่จ่ายเกินกว่าเดิม
ค่ะ อืม
จากแต่ก่อนสองร้อยสิบห้า
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาเป็นสามร้อยในส่วนที่แปดสิบห้าบาทที่เพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยผมอยากนำเรียนนี้ครับว่า
อืม
คุณสามารถเอาไปหัก ค่าใช้จ่ายในการเสียภาษีได้
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า เท่า
อืม
สมมติท่านจ่ายไปแปดสิบห้าบาท
ค่ะ
เอาตีกลมๆสมมติท่านจ่ายไปหนึ่งร้อยบาทที่เพิ่มขึ้นจากเดิม
อืม ค่ะ
นะครับจากว่าสองร้อยสิบห้า
อืม
ท่านสามารถไปหักค่าใช้จ่ายจากเดิมท่านหักจ่ายร้อยท่านหักได้แค่ร้อยแต่อันนี้ท่านสามารถร้อยหนึ่งท่านไปหักค่าใช้จ่ายได้เป็นร้อยห้าสิบ
ค่ะ อืม อืมก็คือหักได้มากยิ่งขึ้น
หักได้มากกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืมก็ถือว่าเยอะนะ
หนึ่งจุดห้าเท่าเยอะครับ
อืมนะคะ
แล้วมันจะเป็นผลยังไงต้องนำเรียนเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหตุผลยังไงเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะอาจารย์พอดีมีสายจากทางบ้านนะคะโทรเข้ามาสอบถามนะคะเรื่องของการวางเงินมัดจำนะคะคุณมานีค่ะสวัสดีค่ะคุณมานี
บอส ครับ โอเคครับ โอเคได้ครับได้ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณมานีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะสอบถามได้เลย
อ๋อเกี่ยวกับการวางมัดจำที่ค่ะ คือมีคนคนหนึ่งเขาไปวางมัดจำที่เอาไว้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
และภายในปีหนึ่งถ้าเขาไม่มีเงินมาเทก็คือ ก็ก็จะถูกยึดนะคะ
ยึดรีบเงินมาจำ
ค่ะใช่
อืม
ตอนนี้ดิฉันก็ไปเทแทนเขาอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มาลงชื่อดิฉันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วอยากทราบว่าเขายังเก็บหลักฐานอันนั้นว่าจะเป็นของเขาได้หรือเปล่าคะ
อืมค่ะ
หมายความว่าคุณมานีเนี่ยฮะไปพูดง่ายมีเพื่อนของคุณมานีเนี่ยไปมัดจำซื้อที่ไว้แล้วต่อมาเพื่อนคุณมานีไม่มีความสามารถไปจ่ายถมทั้งหมดถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณมานีก็เข้ามาถมแทนให้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วในตอนถม
จ่ายก็โอนเงินมาเป็นของดิฉันนะคะ
ครับแล้วผมเรียนถามนิดนึงว่าคุณมานีได้มีการไปแก้ไขสัญญา
อืม
จะซื้อจะขายที่ดินกับผู้ขายที่ดินหรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าค่ะเขามีแต่สัญญาวางเงินวางเงินมัดจำว่าจะเอาจะซื้อที่อันนี้
ค่ะ
ครับแล้วคุณมานีไปถมแล้วหรือยังครับ
อ๋อคือไปไปโอนชื่อเป็นของฉันแล้วก็ฉันจ่ายเงินหมดไปแล้วค่ะ
อ๋อถ้างั้นก็จบปัญหาครับสิ่งที่เขาจะทำได้ก็เพียงแต่ว่าเอ่อคนที่ที่ทำสัญญาจะซื้อจะขายในตอนแรกเขาอย่างเก่งเลยนะที่เขาจะพึงจะทำได้เขาก็มาขอเรียกเงิน มัดจำในส่วนนั้นเนี่ยคืนกับคุณมานีในกรณีถ้าคุณมานีตกลงกับ
อืม
กับคนจะจะซื้อคนแรกนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าว่าคนจะซื้อคนคนจะซื้อคนแรกเขาไม่ได้ตกลงอะไรกับคุณมานีไว้
ค่ะ
สิทธิ์ในเงินตรงนั้นเขาก็ถูกริบไปตามสัญญาจะซื้อจะขายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมฮะอันนี้ผมไม่ทราบว่าคนที่จะซื้อจะจะขายคนแรกเนี่ยเป็นเพื่อนคุณมานีหรือเปล่าถ้าเป็นเพื่อนคุณมานีแล้วเขาได้มีการตกลงไว้คุณมานีเนี่ยเขามีสิทธิ์ขอเงินมัดจำตรงนี้จากคุณมานีได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ตกลงกันไว้เงินตรงนั้นก็ถือว่าเป็นถูกริบไปตามสัญญาจะซื้อจะขายฉบับเดิมแล้วส่วนคุณมานีก็เปรียบเสมือนว่ามาทำสัญญาจะซื้อจะขายฉบับใหม่
อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
อืมนะคะ ไม่น่ามีปัญหาใช่ไหมคะอืม
ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับถ้าชื่อโอนมาเป็นเราของเราแล้วก็สบายใจได้เลยครับ
ค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะ
นะคะ คุณมานี
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
ครับ